เพราะว่าเอาไปปลูกก็ได้เนาะยังเป็นอยู่ คือบ่ได้จูดบ่ได้หยัง คือกลนแล้วก็ปะเมียนเลย จ้างเพิ่นกลพี่น้องเอ้ย แบบถ้าสิกลเองนี่คือบ่ไหวหนัก แล้วก็ดินนี่ก็แข็งนำ เพื่อสิแล้วพี่น้องจ้างเพิ่นกลก็สองมื้อจังแล้วเนาะ โดยนี่ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อโดยพี่น้องมาพบพ้อกับน้องอาร์ตี้อีกแล้วเนาะพบพ้อมื้อนี้กะอยู่เฮือนพี่น้องเนาะตอนนี้กะเป็นเวลาสี่โมงแลงพี่น้อง โดยมา น้องอาร์ตี้ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศในเฮือนให้เบิ่งโดนแล้วพี่น้องเนาะโดยมามื้อนี้กะสิมาถ่ายพี่น้องเพราะว่าทางอ่า น้องอาร์ตี้กะจ้างเพิ่นให้เพิ่นขุดตอไผ่ออกมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ก็นี่ก็ตัดให้ทางป้าเพิ่นไปเฮ็ดหัวแหละพี่น้องเนาะต้นมันก็ก็เลยว่าสิตัดออกก็เลยจ้างเพิ่นมาขุดออกให้แล้วแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สองมื้อเพิ่นขุดกันเนาะเพราะว่ามันก็เพื่อสิออกดินแข็งซ้ำ โดยตอนนี้ก็ เบิดพี่น้องเอ้ยเป็นทางข้างคือกันเนาะเบิ่งนี่ โอ้ <laughs> มองหาอยู่แล้วพี่น้องเนาะ มีแต่อ่า อันต้อนั่นแหละเต็มเลย มีแต่ถาให้มันอันนั้นหน่อยหนึ่งแล้วก็สิคนเอาไปถิ่มอยู่นอกพู้นแหล้วเนาะทางแคมป่าพี่น้องเอ้ย อืม จ้างเพิ่นขุดสองมื้อพี่น้องจังแล้ว ดินก็แข็งเนาะทางเทิงต้องได้แช่น้ำอีก อันนี้ก็ตอบักใหญ่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็ตอไผ่คือกันพี่น้อง โดยพี่น้องเนาะมากะเนาะที่ก็สิเคลียร์อัน เป็นดินลงเนาะพี่น้องที่เพิ่นชะขึ้นเนาะเพราะว่า นี่มันก็ เบิดแล้วพี่น้องยังแต่ต้อมันเนาะสิเอาไปถิ่มทางนอก แต่ก็คิดว่าสิเอาไปใส่พี่น้องบางทีมีคนอยากได้ก็มีพี่น้องเนาะ มันเป็นตอไผ่ยังดิบอยู่เลยเรียกว่ามีเพิ่นมีคนอยากเอาไปปลูกหั้นนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอาไปปลูกก็ได้เนาะยังเป็นอยู่ คือบ่ได้จูดบ่ได้หยัง คือกลนแล้วก็ปะเมียนเลย จ้างเพิ่นกลพี่น้องเอ้ย แบบถ้าสิกลเองนี่คือบ่ไหวหนัก แล้วก็ดินนี่ก็แข็งนำ เพื่อสิแล้วพี่น้องจ้างเพิ่นกลก็สองมื้อจังแล้วเนาะ โดยมื้อนี้ก็สิมาเอา อ่าดินลงก่อนพี่น้องเอ้ยมีเวลาตอนนี้เนาะก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็ใครเดี๋ยวมันบ่หลายปานใด ก็ถ่ายตอนนี้ก็จักสิเอาลงตอนใดพี่น้องเนาะคลิปก็ <laughs> สิไปตัดลง โดย เป็นเวลาตอนแลงพี่น้องเนาะ เอาลง ต้องเขี่ยดินลงก่อน ใส่เกิบในบทนัด <laughs> เอาตีอย่างบทนัด ปดเกิบใช้เลย อ้าว เล่นอันนี้แข็ง เพิ่นอันแช่น้ำนะพี่น้องแข็งแข็ง เพราะว่าต้องแช่น้ำก่อน ทางหลุมมันเนาะ นี่ สุ่มๆเลยพี่น้อง <laughs> เป่งน้ำใส่ เพราะว่าถ้าบ่ได้แช่น้ำก็แบบอ้าแข็งแห้งเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินโพนทางมันดินสูงแห้งทางนี้กะ ก็มันก็ยังคิดบ่ออกว่าสิเอาไปทางใดพี่น้องเพราะว่ากลนออกแต่เก่าก็จะเมียนทางหน้าหน้าบ้านนี่แหละเนาะ กลนออกอีกบัดนี้ก็ ต้องเอาไปถิ่มใกล้ๆเนี่ย ถ้าบ่มีคนเอาหั้นนะ ดินแข็งค่ะกันเลย บ่เห็นหัวน้องตี เอาเอาเอาลงต่ำแล้วบ่เห็นหัวพี่น้อง ดินแข็งแห้งเนาะแบบส่วนกับป้ายังครึ่งหนึ่ง <laughs> ส่วนมันหักพี่น้องเพราะว่า เวลาเขาส่วนขี้เลื่อยมันสิกัดเนาะ เห็นถ่านมาแล้วมันหักเลย มันหักครึ่ง จักสิเต็มเลยบอกพี่น้องเนาะเพราะว่าอันนี้มันรูปแห้ง ก้นเหงาไม่ออกแล้วก็รูป เป็นหมองรูปเลยแต่แรกมันเป็นโพน ต้องกวดเอาทั้งเทิงลงมาหลุมแล้วพี่น้องทั้งนั้นกวดไปเลย อันนี้จะเป็นขี้เหงื่อมันเนาะที่เอาไปจูดพี่น้องเอาไปถิ่มอยู่นอก อ่าเขี่ยขี้ขี้ดินถมคุมอ่าขุดตอไผ่ออกเนาะ บรรยากาศก็หนาวพี่น้อง ลมแฮงพร้อม <laughs> แต่ว่าทางนี้ก็บ่มีพี่น้อยเนาะอันใบไผ่หยังหั้นนะ มันก็อยากเบิดแน่เลย เพราะว่าเอาของตัวเองออกเลยเนาะก็ยังแต่ของเพิ่นพี่น้องทางดินเพิ่นแบบนั้นหลายหลาย มีแต่กกไผ่ แต่ว่าทางนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วบัดนี้เนาะแปลนแล้ว มันก็แปลนไปนำเนาะเพราะว่าสิ ช่วงนี้ก็ ข้าวนาแล้งพี่น้องมันหล่นหลาย น้องราตรีไปเปลี่ยนส่วนพี่น้อง ส่วนอันหนึ่งยังพี่น้องตัวหนึ่งมันหักแล้วเนาะมันเห็นบ่คักปานใดก็เลยสิเอาตัวนี้บัดนี้ มันส่วนยาก ยังเบื้องนี้อีกบัดนี้ เบื้องนี้ยังหลายเลย บรรยากาศหนาวแบบเห็ดอันนะเห็ด เห็ดแนวนักๆจนฮ้อนพี่น้องตอนนี้ เช้าหนาวเลย กวาดลงเบิดพี่น้องบัดนี้เนาะ <laughs> เหงื่อออกเต็มหน้า เพราะว่าแล้วแล้วบัดนี้มีแต่ ยังแต่เหงาไหมพี่น้องเนาะแต่ว่าหนักแห้ง ต้องปะมันก่อนเนาะฝนตกยังไคแหน่ <laughs> มันสิหดอันหดดินออกมันก็สิเฮ็ดให้มันเย็นหน่อยหนึ่ง มันบรรยากาศก็ หนาวพี่น้องตอนนี้เนาะ แต่ว่าเฮ็ดเวียกแล้วก็ร้อน เบิดพี่น้องบัดนี้เนาะ สวนลงนี่แหละ ดินก็จนเป็นดินสุ่มเลยเพราะว่าเช้านี้ เพิ่นกลนต่อมันก็ ถอกน้ำใส่แบบว่าเพิ่นนะ เอาน้ำถอกใส่ก่อนจังจังขุดได้หั้นนะเพราะว่ามันแข็งเนาะ ขุดบ่ไหวพี่น้อย ถ้าน้องว่าตีเฮ็ดนี่แฮ่งบ่ได้เลย เพราะว่ามัน ดินก็แข็งแล้วก็ตอไม้นี่ก็ต้องงัดอีกเนาะมีไม้อะนะมีมีเหล็กงัดพี่น้อย โดย แต่ว่าอันนี้ก็จ้างเพิ่นมาขุดออกเพราะว่าถ้าบ่อันเอาออกก็เวลาฝนแล้วก็ลมเนาะ มันสิทับหลังคาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหลังคาก็อยู่สูงๆพี่น้องเนาะ <laughs> แบบมันเสริมกันเลยกับอัน ต้นนะไผ่นะก็เลยเอาออกว่ะ ก็ยังแต่กอนั่นพี่น้องบัดนี้ยังสองกอ ก็ยังสิคิดก่อนว่าสิเอาออกหรือบ่ ถ้าว่ามันใกล้เฮือนแหน่หน่อยหนึ่งกะปะเมียนกินหน่อมัน <laughs> ถ้าว่ามันใกล้หลายกะ ตัดออกเนาะ บรรยากาศก็ร้อนแห้งเลยบัดนี้ เฮ็ดเวียกแล้วก็ร้อนเนาะพี่น้องตอนตอนบ่ได้เฮ็ดนะป้า หนาว ตอนนี้ก็เป็นเวลากะค่ำพี่น้องเอ้ย สี่โมงปลายเลยแต่ว่ามันก็อยากโล่งแล้วบัดนี้เนาะเป็นยามแลงใบไม้บ่หลายพี่น้องแบบ ก็อยากคือยังเว้นอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ค่ำเลย มีแต่สิไปหาอาบน้ำแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้าวกับบางทีหนึ่งคาบเดียวบ่ได้หนึ่งพี่น้องยามแลงเนาะ แล้วกินกะ อ่าเฮ็ดยามเช้าแล้วก็แล้วยามแลงพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเนาะกินสองคนสามคนพี่น้องเอ้ยถ้าอ้ายบ่อยู่ก็กินสองคน โดยเดี๋ยวคลิปนี้ก็น้องอาร์ตี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะน้องอาร์ตี้ก็มา ส่วนดินลงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกลนตอไผ่ออกเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ได้ไปถีบมื้อหน้าพุ่นแหละพี่น้องมื้อนี้ค่ำเลย โดยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้วพี่น้องเนาะ โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี